แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวดี หรือความคืบหน้าล่าสุดวันศุกร์ที่ 10 ธันวาคม 2564 นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจสำนักข่าวไทยนะคะ ของขวัญปีใหม่สำหรับคนไทยทุกคนนะคะ กระตุ้นการใช้จ่ายผ่านคนกระเป๋าหนักนำค่าใช้จ่ายลดหย่อนภาษี พร้อมขยายมาตรการคนละครึ่งเฟส 4 ขอดูกำลังการใช้จ่ายของประชาชนก่อนนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ คลังเตรียมแจกของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคนนะคะ กระตุ้นการใช้จ่ายผ่านคนกระเป๋าหนักนำค่าใช้จ่ายมาเป็นส่วนลดหย่อนภาษี พร้อมขยายมาตรการคนละครึ่งเฟส4โดยการขอดูกำลังซื้อของประชาชนก่อนนะคะ ล่าสุดนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวระหว่างเป็นประธานเปิดงาน Thailand Smart Money กรุงเทพครั้งที่ 12 นะคะ ภายใต้แนวคิดภูมิคุ้มกันทางการเงินว่ากระทรวงการคลังเตรียมออกของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน เสนอคณะรัฐมนตรีในวันที่ 21 ธันวาคมนี้ เพื่อเป็นการกระตุ้นการบริโภคในกลุ่มผู้มีกำลังซื้อเน้นการลดหย่อนภาษีนะคะ เพื่อนำมาแทนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ เพราะไม่ค่อยได้รับความนิยมหรือตอบโจทย์นั่นเอง และนอกจากนี้ที่ทุกคนรอคอยนะคะ คลังพร้อมขยายโครงการคนละครึ่งเฟส 4 โดยขอดูกำลังการใช้จ่ายของประชาชนก่อน ซึ่งขณะนี้ ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคได้ปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อยังคงต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 โอไมครอน รัฐบาลจึงยังคงเข้มงวดการแพร่ระบาดแต่เชื่อมั่นว่าจะไม่ทำให้กิจกรรมในช่วงปลายปีสะดุดอย่างแน่นอน นั่นก็คือ 2 ข่าวดีนะคะในวันนี้ ก็คือการกระตุ้นการใช้จ่ายผ่านคนกระเป๋าหนักหรือคนที่ค่อนข้างมีรายได้ เพื่อนำค่าใช้จ่ายมาเป็นส่วนลดหย่อนค่าภาษีนะคะ พร้อมขยายคนละครึ่งเฟส 4 เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ แต่ขอดูกำลังการใช้จ่ายของประชาชนก่อน ที่แน่ๆก็คือต้องรอเสนอคณะรัฐมนตรีในวันที่ 21 ธันวาคม ซึ่งณวันนั้นจะมีการอัปเดตข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรออัปเดตข่าวเป็นระยะระยะ อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจสำนักข่าวไทยนะคะ